เผ็ดมันบันเทิง เผ็ดมันบันเทิงวันนี้แอนนาเผ็ดมันเครียดดราม่ารุมเร้า ลั่นไม่มีใครขู่แน่นอน กระติกฟ้องหมิ่นจินสามีหนิงปณิตา หลังเจอเม้นด่าเฮ่แท็กภรัณยูบุกจัดการน้ำหวานคาห้องพักพบกับความเผ็ดมันวันนี้กับจ๊ะจ๋า พริมรตาและพชร์ อานนท์ในเผ็ดมันบันเทิง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เผ็ด
มันบันเทิงิ
บันเท ง
วันนี้มาอีกแล้วมาแทนแอนนา
ใช่ค่ะ
เผ็ดมันของเราอยู่ที่อเมริกาตอนนี้
ใช่ไปพักผ่อน
ไม่ได้หนีใครไปเลยนะไม่ได้หนีคดีหนีอะไรไปคือนางไปพักผ่อน
ไม่ได้โดนขู่ด้วย
ไม่ได้โดนขู่ด้วยวันนี้
นะคะ
เรามีคลิปเล็กๆของแอนนามาฝากแฟนๆเผ็ดมันกันนะครับว่านางจะยังไงเพราะว่านางหลังๆนี่นางโดนเยอะนะ
ใช่ ค่ะ โอ้
โดนนู้นโดนนี้โดนนั่นโดนจนตัวผอมอ่ะผอมรีบเลย
อ๋อไม่เขาตั้งใจผอมพี่ไม่เกี่ยวกับการโดนดราม่า
อ๋อเหรอไม่ใช่โดนไม่ได้โดนทัวร์ลงจนผอมเหรอ
ไม่พี่แอนนาไปตัดกระเพาะมา
ขนาดเพื่อนซีแอนนา
ค่ะ
เขานามสกุลเดียวกันเมื่อก่อน
จริงเหรอ
แอนนาทีวีภู
อ้าวเพื่อนซีแอนนานามสกุลทีวีพูเหรอ
เต๋าทีวีภู
พี่พูดชื่อเลยเหรอ
ก็นี่ไงเขาบอกให้พูดได้ไหม
<laughs> ได้ เพราะว่าพูดไปแล้ว
แอนนาส่งสายตรงมาจากอเมริกาบอกว่ารอแอนนากลับมาเมื่อไหร่จะแถลงข่าว
นั่นน่ะสิ
ให้มันรู้ไปเลยว่า อะไรคืออะไรไม่ใช่ว่าคิดไปเอง
พี่แอนนาบอกว่า สายตรงจากอเมริกาจริงๆแต่ไม่ได้สายตรงจากพี่เต๋าไม่ได้สายตรงถึงพี่เต๋านะคะ
ใช่ สายตรงถึง
สายตรงมาถึงรายการเรา
ของไอ้โปรดิวเซอร์เรานี่แหละ
ใช่บอกว่า
สายตรงเขาแอบคุยกันตลอด
ไม่ได้โดนขู่นะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้แอนนาเนี่ยไปพักผ่อนที่อเมริกา
ใช
หลัง่จากที่ทำงานหนักมากและคือช่วงที่ผ่านมาที่พี่พศบอกจริงๆใช่
ยังเป็นปกติ ทัวร์ก็ไม่ได้ลงและที่ผอมไปเนี่ยไม่ได้อะไรนะลดความอ้วน
ดูแลตัวเองอยากจะสวยนะคะ
ใช่
ทีนี้เนี่ย ไปฟังเขากันดีกว่า
ใช่
ว่าเขาพูดว่ายังไงเชิญค่ะ
แฟนๆเผ็ดมันที่คิดถึงก็ดูเลยเนี่ยแอนนาฝากมา
นี่สวยจังเลยภาพนี้พี่แอนนา
วิวเหรอ
<laughs>
สำหรับหลาย ๆ ประเด็นที่เป็นข่าวมาไม่ว่าจะเป็นประเด็นแรก เรื่องสลากก็จะบอกว่าเดี๋ยวกลับไปแอนนาพร้อมแถลงข่าว แล้วก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ตัวเอง 100%นะคะเพราะว่าตัวแอนนาเองเนี่ย1 เดือนแล้วนะที่แอนนาเนี่ยนะคะ คือเที่ยวพักผ่อน relax แล้วก็ไม่ได้แบบ คืออะไรอะไม่ได้ตามข่าวเลยเพราะว่าอยากจะพักผ่อนอยากจะพักหัวสมองแล้วก็ประเด็นที่สองที่มีคนบอกว่าขู่ฆ่านี่ไม่มีนะคะคือยังไม่มีการขู่ฆ่าขู่อะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ยังใช้ชีวิตปกติแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ตอนนี้แอนนาต้องบอกก่อนว่าเรื่องของข่าวของโมเนี่ยแอนนาก็หยุดมาสักพักแล้วเพราะว่า แอนนามองว่ายิ่งเราเอาตัวเองไปใส่อยู่ในข่าวเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเองดาวแล้วก็ นอนหลับยากขึ้นเครียดมีภาวะกดดัน ก็เลยรู้สึกว่าขอใช้ชีวิตในต่างประเทศเพราะว่า คือใช่ไหมแอนนามาอเมริกาเนี่ยแอนนาไม่ได้อ่านข่าวเลยอะแล้วทำให้แอนนารู้สึกดีขึ้นมากรู้สึกแบบว่าพอเราไม่ได้ไปเสพข่าวจนเครียดมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราโอเคขึ้นมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นแต่มันก็ไม่ใช่ทางออกแอนนาก็พยายามที่จะพยายามปรับจิตใจตัวเองให้รู้สึกว่า โอเคขึ้นกว่านี้
ถ้าทางนางเครียดจริงๆก็ขนาด
ใช่
เพื่อนสีนางสมัยก่อนน่ะออกมาพูดออกมาโพสต์อะไรจะโดนฟ้องจะโดนคนนู้นฟ้องคนนี้ฟ้องอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นแอนนาบอกกลับมาเดี๋ยวจะฟาดให้
ค่ะ อุ๊ย
ใครฟาดแอน
ไม่ได้บอก
ฮะ
ไม่ได้บอก
ฉันพูดไงฉันพูดแทนมันแอนนาบอกใครฟาดกูไว้กลับมาเมื่อไหร่กูจะฟาดคืน
อุ๊ย อันนี้ก็คือพี่พศพูดแทน
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่พี่แอนนาก็มาบอกว่าแบบ
<laughs> อ่ะก็ต้องรอ
มีคนมาเตือนเขาจริงพี่เรื่องนี้ว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้มากมีคนเตือนจริงแต่ไม่ได้เป็นการขู่
ใช่ เอ๊ะบอกชื่อคนเตือนได้ไหม
อุ๊ย
เอ๊ะคุณโปรดิวเซอร์บอกชื่อคนเตือนได้ไหม
อย่าพูดเลย
<laughs> ไม่เขามาเตือนแต่คนอื่นนะที่เขาบอกว่าจะโดนฆ่าตายไอ้อย่างของกรณีคุณอัจฉริยะก็จะโดนฆ่าลอบฆ่าเลยมาหลายวันแล้วนะไม่ยังไม่โดนนะ
ค่ะ เออ ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะขอให้ปลอดภัย
แต่ไม่โดนก็ดีนะแต่แบบพอมาแอนนาเนี่ยแอนนาก็บอกว่ามีคนไปบอกแอนนาว่าอย่าไปยุ่งเลยเรื่องเนี้ย
ค่ะ โอ้
วางได้ก็วาง
ใช่
วางไม่ได้ก็ไม่ต้องคาบอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะพูดนะไม่ต้องค่ะ <laughs> แต่จะพูดก็พูดนะพี่ตั้งแต่มีข่าวแตงโมนะ พี่แอนนาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ลุยกับเรื่องนี้มาตลอดพี่พศเวลามาทำงานช่วงแรกๆเลยนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นแบบเหมือนมีความเครียดอยู่ตลอดเวลามีความกังวลมีความตามหาแล้วพอข่าวมันออกมามากขึ้นมากขึ้นพี่แอนนาก็จะเครียดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยไปพักผ่อนแบบนี้ก็ถือว่า ดีแล้วกลับมาจะได้เฟรชสดชื่นนะคะ
ใช่ อ่ะก็ให้กำลังใจนะรอดูเดี๋ยวแอนนากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้รู้ความจริงกัน
ใช่ค่ะ
นะอ่ะ
ต่อไปค่ะ
เรื่องเครียดไปหนึ่งเรื่องแล้วอันนี้เครียดที่สอง
เรื่องเครียดต่อมา ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องของการฟ้องร้องกันค่ะ
ใช่
พี่หนิงปณิตากับพี่จินเนี่ย
อือฮึ
หลังจากออกมา action เรื่องของแตงโมนะคะก็เลยเป็นคดีความกับคุณแซน
คุณแซนกับกระติก
ใช่
เพราะเขามีรูปที่สองคนรูปเฮ้สองตัวกอดกัน
เอ้ยเฮ้ฮัลโหล
เฮ้สองคนสองตัวกอดกัน
นี่แหละ
เอาใช่แล้วบอกไม่ใช่รูป่
ใช
ไม่มันมีคนเอารูปเฮกับเฮมากอดกันใช่ไหม
ตัวเงินตัวทอง
แต่เนี้ยเขามาสองคนนั่งอยู่บนรถ
ทีนี้ คุณแซนน่ะฟ้องแล้วพี่
เหรอ
ฟ้องพี่จินเรียบร้อย
ใช่ฟ้องไปอาทิตย์ที่แล้วนู้นนะแล้ว
ใช่แต่ทีนี้วันนี้ล่าสุดมาอัปเดตกันต่อค่ะว่ากระติกก็ฟ้องเหมือนกัน
นี่ฉันปวดหัวนะ ผู้ติดตามข่าวฟ้องกันไปฟ้องกันมาตอนแรกอ่ะแซนเนี่ยไปฟ้องจิน
ปวดหัวไหมพี่ พี่จิน ค่ะ
แล้วสักพักหนึ่ง หนิงมาฟ้องแซนแล้วอีกวันหนึ่งกระติกมาฟ้องหนิงได้มาฟ้องจินเพราะว่าไปว่าเขาที่เอารูปมาแล้วว่าเฮกับเฮสองตัวกอดกันอะไรอย่างเงี้ย
แซนตอนนี้ ฟ้องจิน ใช่ ใช่ ข้อหาที่ฟ้องเนี่ยคือหมิ่นประมาทพี่
ใช่
นะคะไปฟังกันดีกว่านะคะว่าไปสัมภาษณ์กระติก
ทำไมกระติกถึงออกมาตอนนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะไปกระติกมากระติก
โอ้ยกระทบนะคะเพราะว่าเป็นคำหยาบคายเลยอ่ะมันนั่งกันอยู่สองคนมันจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้ ฟ้องมาฟ้องกลับก็ต้องดูว่าเขาฟ้องกลับเราด้วยข้อหาอะไรเราก็ต่อสู้ไปแค่นั้นเองก็เป็น กรณีที่โดนต่อว่า ใน IG อะค่ะ
เราอยากให้เขาออกมาขอโทษหรือว่ายังไงบ้างคะ
เอาจริงๆเท่าที่ดูจากท่าทีเมื่อวานก็ไม่มีท่าทีจะไปทางนั้น แล้วติกก็พิจารณาดูมาสักพักแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้เวลาว่างตรงกันกับพี่ตุ๋ยพอดีก็เลย เลือกที่จะเข้ามาวันนี้มาเพราะว่าได้รับความเสียหายจริงๆเดือดร้อนเสียหายอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิด คำด่าต่างๆมากมายอ่ะต่อไปนะจากที่เขาโพสต์อีฆาตกรอะไรแบบนี้เป็นการกล่าวหาแบบ รุนแรงอะค่ะเกินกว่าจะแบบ ปล่อยผ่านอะไรเงี้ยทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาฟ้องคนนั้นคนนี้ไม่ใช่เราเนี่ยโดนกระทำมาโดยตลอดอยู่เฉยๆไม่ตอบโต้ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นก็ยังไม่หยุดกันอาทิตย์หน้านี่จะเป็น เกี่ยวกับการฟ้องร้องของติกเลยอะกับบุคคลที่เข้ามากล่าวหาว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยใส่ความอะไรเงี้ยต่างๆแล้วอาทิตย์หน้านี่เริ่มลุยละ
เช่นใครบ้างคะคุณติ๊ก
อันนี้ขอยังไม่พาดพิงถึงแล้วกันอะไรเงี้ยแต่มีแน่ๆแล้ว2 ราย เซ็นเอกสารไปแล้วเรียบร้อยก็อันนั้นจะเป็นการฟ้องเองแล้วก็จะมีมาที่นี่อีก น่าจะเป็นปลายเดือนแล้วก็เดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยต้นเดือนหน้าก็จะเริ่มลุยแล้วค่ะใครที่แบบ เข้ามาด่าไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยกล่าวหาไม่หยุดไม่หย่อนอะไรที่มันเกินไปอะค่ะ จัดการแน่นอน ออกรายการแล้วกล่าวหาว่ารับงานเนี่ยเยอะมากค่ะคุณพี่ค่ะ ก็ด้วยค่ะอะไรที่มันไม่จริงแล้วใส่ร้ายกล่าวหาเนี่ยจัดการหมดเลย
อ่ะ
จัดการหมดเลยทุกคดีทุกคน
คนไทยสมัยนี้มันน่าจะปล่อยวางกันมั่งนะไอ้นู่นฟ้องไอ้นี่ไอ้นี่ฟ้องไอ้นู่นอะไรที่มันไม่นั้นก็ปล่อยวางไปก่อน
ไม่ได้ค่ะพี่พศมันเสียหาย
ฮะ เหรอหรือว่าฉันแก่แล้ว
เรามีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกร้องสิทธิของตัวเอง
ใช่แต่ตอนนี้เขาฟ้องกันไปฟ้องกันมาคือตอนแรกกติกอ่ะไอ้แซนอ่ะถือไพ่เหนือแต้มอยู่แล้วพอฟ้องเขาก่อน
อ๋อ
เป็นโจทย์ไง
ค่ะ
อ้าวหนิงก็มาต่อหนิงก็เป็นฟ้องกลับหนิงก็กลายเป็นโจทย์แล้วสุดท้ายกติกมาก็อ้าวฉันฟ้องหนิงฟ้องจินกลับ
อืม ค่ะ
เอ้นี่ก็เป็นโจทย์
ค่ะ
เขาเอาไว้ต่อรองกันหรือเปล่าจริงๆเขาไว้ต่อรองกันแล้ว
โอ้
เธอยอมให้แซนนะถ้าเธอยอมให้แซนฉันจะยอมให้หนิงอะไรอย่างนี้ป่ะฉันว่าเป็นอย่างนี้ป่ะ
เป็นการตกลงไกล่เกลี่ยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สุดท้ายก็ไกล่เกลี่ย
เพราะว่ากติกาบอกว่าการที่โพสต์ของพี่จินนะทำให้คนเขามาต่อว่าเขาเยอะด่าทอด้วยถ้อยคำที่ไม่ค่อยสุภาพ
อืม อืม ใช่
นะคะ
นี่อีกคำนี้แรงนะอีอะไรนะ
เฮ้ยเหรอฆาตกร
ไม่ใช่เฮ้ไม่แรงอีฆาตกร
อืม
เพราะอย่าไปว่าเขาเรายังไม่รู้ว่าใครคือฆาตกรหรือใครฆ่าใครอุบัติเหตุหรือว่าฆาตกรรมเราอย่าเพิ่งไปใส่ร้ายอย่าไปเพิ่งไปปรับปรำคนอื่น
ใช่ เพราะว่ากติกเนี่ยบอกชัดเจนเลยว่าไม่มีเหตุการณ์การทำร้ายกันบนเรือ นะคะแล้วที่
มีดเบิร์ดไม่มี
เห็นมีดปะ
มีดไม่มีกระติกบอกไม่มีมีด
บอกว่าไม่เห็นเลยอยู่บนเรือมี5 คนใช่ไหมพี่
กระติกพูดมาแล้วนี่ว่าไม่เห็นมีดเขาไม่มี
เนี่ย มีดอันเนี้ย ใช้มีด K2
พี่ว่าอาจจะเป็นมีดอันเล็กๆที่เขาไว้เปิดไวน์แล้วป่ะ
เปิดไวน์ มันมีคลิปพี่เป็นคลิปเนี่ยเป็นแบบผู้ชายคนนึงถือมีดแบบเหมือนคล่องแคล่วมากใช้คล่องแคล่วมาก
อ๋อ แต่พี่ดูแล้ว เขาพูดออกมาพูดว่าเขามองไม่ชัดว่าเป็นอะไรคนที่เขารู้ความรู้เรื่องมีดอ่ะเขาออกมาพูดเลยว่ามองไม่ออกว่ามันเป็นอะไรแต่ตอนหลังเห็นว่าเขายกขวดขึ้นมาไอ้คนถือมีดอ่ะยกขวดขึ้นมาแล้วก็ดิ้ง
อ๋อเหรอ ค่ะ ใช่
เขาอาจจะมาเปิดขวดไวน์
เป็นมือเดียวที่เปิดแสดงว่าคน่นี้เขาสันนิษฐานกันว่าใช้มีดคล่องมาก
ใช
นะคะแล้วเขาก็บอกแล้วด้วยว่าคนที่ใช้มีดคล่องคนนี้คือใคร นะคะไปตามข่าวกันต่อแต่ทีนี้เนี่ย กระติกบอกว่าอยู่บนเรือแต่ไม่เห็นมีดนะ ไม่เห็นภาพนี้ไม่เห็นช็อตนี้แล้วก็งงว่า
ไม่แต่มีดที่เขาออกมาสองมีดออกมากับมีดที่เปิดไวน์มันคนละแบบกันนะ
นี่ ทำไมถึงเป็น K2 รู้ไหมพี่
ทำไม
ลายแทงไง
อะไรนะ
ในลายแทงอ่ะพี่จำได้ไหมตอนนั้นที่มีลายแทงที่ส่งให้แม่มีคำว่า
อ๋อลายแทง K2
K2 ทีเนี้ยมันก็เลยลองมีการแบบประติดประต่อ
ฉั
ลองดูซิ
นยังคิดเลยนะลายแทงเนี่ยฉันตามความคิดฉันนะฉันว่าใครเป็นคนเขียนรู้ไหม ไม่อยากพูดเลยให้มันจบไปเถอะเพราะตอนนี้แตงโม อยู่บนสวรรค์นั่งแบบนี้ สะอึก
สะอึก
เพราะว่ายังไม่จบ <laughs> แตงโมจบไปตั้งนานแล้วแต่พวกนี้ยังไม่จบกันอีกก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะยังไงแตงโมเขาเป็นฝันใจของพวกเราถูกต้องมากเราก็ต้องสนใจ
เนี่ยแหละ
เรียกร้องความยุติธรรมให้นางหน่อย
ก็เห็นใจด้วยคือมัน่มีคำหนึ่งนะที่นายอัจฉริยะพูดพี่บอกว่าเขาอ่ะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับ
ใช
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีทางจะสู้ไม่มีทางพูดแล้วนี่คือแบบ
ใช่ แต่
ฟังแล้วอบอุ่น
ในแง่ของพี่นะ
ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจ
ค่ะ
ว่าใครผิดใครถูกใครเลวใครชั่ว
ใช่ ใช่
เพราะเรายังไม่รู้ความจริงว่ามันคืออะไร
ถูกต้อง
ถูกต้องไหม
ถูกต้องพี่
ไม่ใช่พออันนี้มาทีก็เฮ้ไปข้างนู้นอันนี้มาเฮ้ไปข้างนี้
แล้วอะไรที่ไม่ใช่ตรงกับความคิดเราเราก็ไปด่าทอเขาอย่างเงี้ย
แล้ว ใช่ไปด่าทอเขาโดนฟ้องออกง่ายๆนะเพราะเดี๋ยวนี้
เพราะตอนนี้นะมันมีที่กติกบอกไงคะพี่บอกว่าเรื่องอะเกิดที่เจ้าพระยาแต่ตอนนี้ออกทะเลไปเรียบร้อย <laughs> นั่นแหละค่ะ
ใช่ มันไปออกทะเลไปแล้ว ไปถึงพัทยาอย่างตอนนี้หรือไปชลบุรีแล้ว
หนูว่าน่าจะไปถึงสุไหงโกลกแล้วพี่ไกลมาก3 เดือนแล้ว
เหรอ นะ
วันที่ 24 นี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ฌาปนกิจแล้ว
ก็ ใช่ก็นั่นแหละอะไรที่มันวางได้ก็วางทำมาหากินกันดีกว่าเพราะว่าเราก็รักแตงโมทุกคนก็รักแตงโมแต่ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้เราจะไปเปลี่ยนอย่างนี้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้ถูกต้องไหม
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็รอให้ความจริงเนี่ยปรากฏ
ความจริงก็คือความจริง ความจริงก็คือความจริงอะ
อุ๊ยมีคำนี้ในหนังพี่ปะเนี่ย
ไม่มีแต่อันนี้เขาพูดกันแบบความจริงก็คือความจริงเอ๊ะใครพูดนะอ๋ออันนั้นหวย30
หอแต๋วแตกอ่ะ
ล้าน
เอ๋ย
ความจริงก็คือความจริง
เป็นไงล่ะ นะ
นะอ่ะก็ให้กำลังใจไปเบลล่าป่ะเบลล่า
ไป ค่ะ โอ้โหคนนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้เธอพูดถึงเขาไม่ได้เพราะตอนนี้เขามาอันดับหนึ่ง
พี่โพสอะ
ทำไม
คือจ๋าตำนานเลยนะ
จ๋าหลุดใช่ไหมตำนานหลุดใช่ไหม
ใช่ ขนาดพี่ยังรู้เลยเหรอเนี่ย
รู้ เพราะจ๋าไม่ปกติอยู่แล้วหลุดบ่อยๆ
แต่ตอนนี้ไม่หลุดแล้วนะจ๊ะ
<laughs> จ๋านี่คือจ๋ารู้ไม่ได้นะคือจริงๆจ๋ารู้ไม่ได้รู้เป็นหลุด จ๋ารู้โลกรู้โลกหลุด <laughs> เบลล่าว่าไงเบลล่า
ก็เบลล่าตอนนั้นที่มันมีข่าวไงว่าเบลล่ากับกองทัพอะแบบกิ๊กกันหรือเปล่าเพราะว่ามีไปอยุธยาด้วยกัน
กองทัพพีคนะไม่ใช่กองทัพทหารกองทัพพีค
น้องกองทัพพีคขวัญใจของ FC จ้าจ๋านี้แล้วจ๋าก็เป็น FC เบลล่าคือแต่ชอบคู่นี้มากๆทีนี้เนี่ยล่าสุดนะคะก็คือไปสัมภาษณ์กองทัพว่าตอนนั้นที่มีข่าวว่าไปอยุธยาด้วยกันน่ะ
ใช่ไปทำบุญไปไหว้พระ
กองทัพบอกว่าไปจริงนะครับ
ก็ไม่จริงได้ไงมีรูป
ไม่ใช่คนละเหตุการณ์
ไม่มีรูปด้วยนะพี่เห็นมีรูปด้วยนะ
อันนู้น รูปอันนั้นเป็นรูปก่อนอันนี้คือรูปที่ตั้งแต่ถ่ายละครอยู่แล้ว
นี่เนี่ยอันนี้คลิปนี่ไงไม่มีรูปเรามีคลิปเลยเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เป็นตอนที่ถ่ายละครนานแล้วไปกับครอบครัว
อ๋อเหรอคนละอันเหรอ
ใช่แต่อีกอันหนึ่งที่บอกว่าไปอยุธยาที่แบบไปกินกุ้งอ่ะ ที่มีคนเห็นแล้วเจ้าจ๋าหลุดออกมา
ว้ายตายแล้ว
กองทัพบอกว่าไปจริงพี่จ๋าไม่ผิดครับ
เอาก็ไปก็ไม่เห็นแปลกเพราะว่าเบลล่าก็โสดแล้วนี่
ไม่ได้ไปกับเบลล่าครับ
ไปกับใคร
พ่อแม่
ไอ้กองทัพไปกับพ่อแม่
ไม่เกี่ยวกับเบลล่า
อ๋อ
พี่จ๋าถูกครึ่งเดียว
แต่จริงๆถ้าเบลล่าจะมีแฟนก็ได้นะเพราะเขาก็โสดแล้วนี่
ใช่
ใช่ไหมเห็นก็โป๊ปเขาจีบกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เลยไป ไม่ได้พี่โป๊ปของแฟนๆทุกคน
เหรอไม่อันนี้ฉันพูดเพราะฉันแค่เห็นรูปนะว่าเขาจะจีบกันแต่จริงๆแล้วมันแบบว่าอาจไม่ใช่ก็ได้แต่
ใช่ คือกองทัพเนี่ยก็ถามไงว่าแล้วสรุปสถานะของ
พี่จับเลย
กองทัพกับเบลล่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ถึงขั้นไหนกองทัพเขาตอบมาแล้วชัดเจนค่ะว่า สถานะเนี่ยคือเป็นคนที่ปรึกษากันคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะคุยแล้วสบายใจแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากน่าเชียร์มากเนอะพี่พศ
ใช่
แล้วคำตอบกองทัพอ่ะก็น่ารักแล้วคือตอนนี้กองทัพก็บอกว่าตัวเองโสดนะคะ
อืม
ยังไม่มีแฟน
ใช่แต่จริงๆถ้าเบลล่าจะมีแฟนก็ไม่ผิดนะเพราะเขาโสดแล้ว
นะคะก็ ใช่เบลล่าก็โสดแล้วแล้วก็สวยเนื้อหอม
อืม แต่เบลล่าจะผิดตรงมาแย่งกองทัพพีคพี่นี่แหละ
อุ๊ยกองทัพเป็นของพี่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ฉันชอบมันน่ารักดี
ใช่น่ารัก
สูงอุ้ยสูงยาวเข่าดี
ก องทัพอยากฟังกองทัพพูดจังเลย
เหรอ
ว่าจะแบบได้ฟีลเหมือน
ว่าเขาจะพูดถึงเราแล้วป่ะ
ว้าย
อ่ะกองทัพมาบอกหน่อยแล้วกองทัพ
เชิญค่ะ
เราเป็น มิตรภาพที่ดีที่เรามีให้กันและกันมากกว่า
ในอนาคตล่ะจะมีโอกาสลุ้นไหม
โอ้ถ้าในอนาคตพี่ว่า ตัวพี่เองไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลย ก็ขอยอมรับว่าพวกเราสนิทกันมากทั้งคู่กับพีคเองแล้วก็แม่ของพี่เบลเองด้วย
พี่เขาตรงสเปคเราไหมคะพี่เบลล่าเป็นสเปคไหม
พี่เขาน่ารัก ครับน่ารักมาก
อายุห่างไม่ติดใช่ไหม
คิดว่าสำหรับตัวพี่เองพี่ไม่ได้มองเรื่องนั้นอะไรอยู่แล้วครับผมไม่เคยมองเรื่อง เราก็ไม่เคยมองเรื่องอายุอะไรอยู่แล้วเราก็พูดคุยกันปกตินะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับผมก็พูดคุยกันเรื่องเฮฮาปกติเราก็จะถามคุยกันเรื่อง อยากรู้ใช่ไหมครับหมาแมวอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่เป็นคนชอบหมาชอบแมวด้วยอะไรที่ผ่านมาเราก็ ถามว่าได้เจอกันไหมก็สำหรับตัวพี่กับพี่เบลก็ได้เจอกันบ้างแต่ว่าหลังจากละครจบไปเราก็ ต้องไปเตรียมตัวละครเรื่องใหม่ สำหรับเรื่องในอนาคตพี่ก็ขอยังไม่ตอบเนาะเพราะว่าณตอนนี้มันก็เป็น คิดว่าเป็นมิตรภาพที่เรามิตรภาพดีๆที่เรามีให้กัน มากกว่า
นะเธอกองทัพขนาดใส่แมสยังหล่อเลยนะเธอ
มือเขาสวยมากเลยอะ
เหรอเธอมองถึงมือเลยเหรอฉันให้มองแต่หน้าเหรอ
หนูเป็นคนชอบมองมือเวลาเจอคนอย่างเงี้ยแบบอุ้มพี่พศ
มือฉันเหี่ยวมากเลย
<laughs>
<laughs> ใช่นิ้วเขายาว
เนี่ยเวลาเขาทำ love อะมือเขาน่ารักมาก
อย่างกองทัพเนี่ยถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาจะบอกว่านิ้วเป็นพระ คือพระอาจจะนิ้วยาวๆพระอาจจะนิ้วยาวเวลาพระนั่งอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อ๋อเป็นตัวพระ อ๋อ
นิ้วเป็นลำเทียนยาวแต่ก็หล่อนะเอ๊ะแต่เห็นเขาว่าในกองถ่ายเห็นบอกว่ากิ๊กกักกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่พศ
กิ๊กกักกับใครฉันไม่ได้พูดนะฉันไม่ได้พูดนะว่ากิ๊กกักกับใคร
ไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน
ฮะ
ฮะ
ก็เธอบอกฉันในห้องแต่งตัว
<laughs> พี่
เสร็จแน่จ๋า
คน แกล้งหนู ยังไม่ได้พูดเลยเลยจะไปรู้ได้ไง
เทียบกับพี่โป๊ปคนไหนเหมาะสม
กองทัพไม่ใช่เดี๋ยวคนจะมาด่า
กองทัพกับเบลล่ากับพี่โป๊กับเบลล่าเหรอเชียร์ใครอย่างเงี้ยเหรอ
เชียร์
นี่ต้องเปิดโหวตได้เหรอ
ไม่แต่ถ้าไปเชียร์ไปบอกว่ากองทัพกับเบลล่า ทัวร์ก็มาลงฉันอีก
ทำไมทัวร์จะลงพี่
แต่ถ้าสมมติให้ฉันเป็นเบลล่านะให้ฉันเลือกนะเอาเดี๋ยวกองทัพก็มาลงกูอีก
ถ้าพี่เป็นเบลล่าเหรอ
อ๋อไม่เอาดีกว่าไม่เลือกใครทั้งนั้นแหละ
หนูจะเก็บไว้ทั้งสองคนเลยเพราะว่าพี่โป๊ปก็หล่อแบบหนึ่งกองทัพก็หล่อแบบหนึ่ง
ใช่
นี่กลับมาอยู่กับเผ็ดมันส์บันเทิงค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ตอนพักโฆษณาเราไปอ่านคอมเมนต์มา
ค่ะ น่ะ
โอ้มีคอมเมนต์ถึงพี่พศด้วยว่า พี่พศเนี่ยดูเปลี่ยนไป
เอ๊ะเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ได้คอมเมนต์ถึงฉันหรอกเขาพูดเรื่องเฮ่ไม่ใช่เหรอว่าเฮ่เนี่ยตัวเฮ่เนี่ยจริงๆแล้วมันจริงๆแล้วอะไรนะนิสัยอะไรนะ
ค่ะ จริงๆแล้วนิสัยเขาจะเป็นนิ่งๆ
ลุกลี้ลุกลนเอ้ยไม่ใช่อยู่นิ่งๆ
แต่เวลา เจอโป๊ะโป๊ะปุ๊บจะลุกลี้ลุกลน
จ้า พอเวลาตกใจปุ๊บจะ เหมือนไหม เหมือนไหม
หนูไม่กล้าพูดหรอกค่ะพี่พศแต่หนูรู้ว่ามันก็ฟาดเก่งเวลามันจะทำร้ายมันจะเอาหางฟาด
นะ ใช่มันเอาหางพลับ นะอ่ะก็
ใช่
เนี่ยเป็นเรื่องของเฮ่ไปแล้วกันแต่ในเรื่องของเราก็คือตอนนี้พี่ผอมลง
ใช่ก็ พี่พูดเองเลยเหรอ
ก็เธอถามฉันเมื่อกี้ฉันจำได้ไอ้ชื่ออะไรจ๋า
ถามได้ <laughs> พี่จำเรื่องตัวเองผอมได้แต่จำชื่อหนูไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เธอถามฉันนี่ ฉันเธอถามฉันก่อนแล้วฉันก็ไปเข้าเรื่องเฮ่แล้วเธอก็กลับมาถามฉันก็เลยตอบเธอไงตอบทีหลังแต่เฮ่สำคัญกว่า
ได้ พี่พศ
นะ
ไปทำอะไรมาทำไมถึงหุ่นดีแต่ถามจริง
ก็คือ ตอนนี้ก็คือควบคุมอาหารบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะควบคุมอาหารออกกำลังกาย
ควบคุมอาหาร ค่ะ
ออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็ต้องทานอาหารเสริมอาหารเสริมอย่างที่ทาง RS เราเนี่ยไม่ว่าคอลลาเจนคามูคามูอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อที่ผิวดีคือคอลลาเจนเหรอ
ใช่ใช่มันจะไม่แก่มันจะไม่โทรมนี่ไง
เอาเปิดหน้าแยะ
อ้าวนี่ไงมันจะไม่โทรมเพราะว่าเราทานคอลลาเจนทาน
ใช่ ขอหอมหน่อยได้ป่ะน่ารัก
คามูคามูฮะ
ขอจุ๊บหน่อยได้ป่ะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวนอกเรื่อง <laughs> เดี๋ยวเราไปจุ๊บกันข้างหลัง คามูคามูแล้วก็อาหารเสริมพวกคอลลาเจนอะไรเงี้ยจะช่วยให้เราถึงเราจะผอมแต่หน้าเราไม่เหี่ยว
แล้วถ้าสมมติว่ามีคนเอารูปพี่ตอนนี้นะตอนผอมแล้วดูดีขนาดนี้นะไปโฆษณาว่าพี่ไปกินยาลดน้ำหนักพี่โอเคป่ะ
ไม่ ได้กินยาลดน้ำหนักบอกเลยควบคุมอาหารแล้วก
แล้วถ้าเขาเอารูปพี่ไปลงโฆษณาว่าพี่ที่ผอมได้ขนาดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกินอาหารออกกำลังกายแต่เป็นเพราะกินยาลดน้ำหนัก
็ออกกำลังกาย ถ้ายาลดน้ำหนักเอาเรื่องแต่ถ้าเป็นอาหารเสริมของ RS ไม่เอาเรื่อง
อุ้ยตาย
เพราะมันกินพี่กินอยู่ไงมันถึงได้หน้าสดใสอย่างนี้เข้าใจป่ะ
อ๋อ เข้าใจ
ถ้าไม่เข้าใจก็เดินออกไป
อุ้ยตาย
อ้าวตายไปไล่เขาอีกเขาเป็นเจ้าของรายการขอโทษนะคะ
คุณผู้ชมค่ะบูมสุภาพรค่ะเขาก็ผอมเหมือนกันดูแลตัวเองเหมือนกัน
อันนั้นก็ผอมเป็นธรรมชาติอยู่แล้วหรือเปล่าไอ
เขาตุนจริงๆเขาเป็นคน้หุ่นแบบสูงยาวเข่าดีอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย่ช่วงนี้เขาผอมลงเล่นละครทีเนี้ย
บูมอ่ะ ใช เนี่ย
มีผลิตภัณฑ์ยาลดน้ำหนักยี่ห้อหนึ่งค่ะเอารูปบูมนะคะไปลงโฆษณาแล้วบอกว่าจะช่วยเผากินของเขาแล้วจะช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกิน
อันนี้เขาเหมือน น้องกีนตอนแรกๆเลยนะหุ่นแบบนี้เลยใช่หุ่นแบบนี้เลย
ใช่พี่ใช่อย่างนั้นเลยทีนี้เนี่ย บูมบอกว่าบูมไม่ได้กินนะคะตัวนี้
อืม
ตอนแรกๆบูมเห็นแล้วแต่บูมไม่ได้ติดใจอะไรก็ปล่อยผ่านไปหลังๆบูมเห็นเขาเอาไอ้ตัวเนี้ยไปโฆษณามันมีป้ายคำว่าสปอนเซอร์ขึ้นมา
อ๋ออย่างนี้ไม่ได้นะ
เขายิง ad บูมบอกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
บูมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยและจะดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปด้วย
เราต้องขออนุญาตเขาก่อนหรือว่าให้เงินเขาเป็นค่าจ้างในการโปรโมทสินค้าใช่ไหมแต่ถ้าสินค้ามันทานแล้วมันดีจริงเนี่ยเราก็ช่วยอยู่แล้วเข้าใจป่ะอะไรที่มันดีอ่ะเมื่อกี้พูดไปอ่ะของมันดีจริงเราก็ช่วย
ถูกไหม ถูกจริง อ่ะ อย่างพี่โพสพูดเมื่อกี้เขาไม่ได้จ้างพี่นะ
ฉันไม่ได้จ้างเพราะฉันกินแล้วมันแบบ
พี่กินเอง พี่ก็พูด
มันไม่แก่ไง
ใช่ทีนี้ไปฟังบูมดีกว่าว่าบูมจะเอาเรื่องขนาดไหนค่ะ
กลัวว่าคนที่เขากินไปเพื่ออยากจะผอมอยากจะสวยหรืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาได้รับอันตรายแล้วก็ภาพนั้นเนี่ยมันคือภาพของเราเราก็เลยรู้สึกว่าหนึ่งเลยคือเราก็อยากจะออกมาบอกกับทุกๆคนว่าโอเคเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะแล้วเราก็อยากจะเหมือนกับบอกทุกๆคนว่าเวลาแบบ ทานอะไรยังไงก็คือก็ต้องดูก่อนด้วยจากเท่าที่เช็คนะคะแล้วก็ทางพี่ตำรวจที่ได้สอบเช็คด้วยคือมีทั้งเปิดมาแล้วก็ปิดไปแล้วเปิดใหม่ในชื่อเดิมหรืออะไรแบบนี้ค่ะคือก็ค่อนข้างน่าสงสัยอยู่ก็คือจริงๆอ่ะบุ้งก็อยากให้เขาลบรูปเราไปมากกว่า การที่เราดูแลสุขภาพเราเนาะคือมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าโห ผอมจนเห็นซี่โครงหรืออะไรยังไงคือบูมกลัวว่าคนเขา จะเชื่อแล้วไปบริโภคสิ่งเหล่านี้แล้วมันเกิดอันตรายกับเขาขึ้นมาจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือในส่วนข้อกฎหมายคืออันดับแรกเลยนะคะคือพี่ๆตำรวจเนี่ยคือเขาก็มาสอบปากคำบูมวันนี้ว่าแบบเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมไปถึงลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือปกป้องตัวเราเองด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะไปดำเนินการว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงก็คือหลังจากนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการของทางกฎหมายทางพี่ๆตำรวจจะคอยดูให้
จุดประสงค์ของพี่บูมคืออยากได้แบบเป็นเงินด้วยไหม
คือเงินมันไม่ได้เป็นส่วนที่ตอบโจทย์อะไรตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะแต่บูมว่ามันเป็นการละเมิดตัวบูมอ่ะมันคือรูปภาพของบูมอ่ะมันคือสิ่งที่เฮ้ยเราลงรูปสวยในโซเชียลเราลงรูปอะไรในโซเชียลแต่ว่าเราไม่ได้มีความคาดหมายว่าเขาจะเอารูปนี้ของเราอะไปทำการโฆษณาเพื่อการค้าของผลิตภัณฑ์ของเขา ใช่ซึ่งเงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบสำคัญเลยค่ะแต่ว่าบูมแค่รู้สึกว่าบูมกลัวว่า คนที่ดูแล้วเขาจะเข้าใจผิดแล้วบูมกลัวว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย มันไม่ได้มาตรฐานแล้วมันเกิดอันตรายใช่มันเกิดอันตรายกับคนที่เขาบริโภคจริงๆขึ้นมา
ก็ต้องดูกันให้ดีๆนะใครที่สนใจเรื่องลดความอ้วนใครที่อะไรเนี่ยเชื่อพี่คือไอ้ยาเนี่ยมันอันตรายอย่าไปกินยาลดความอ้วนเนี่ยพูดว่ายานะอันตรายแต่ถ้าเป็นอาหารเสริมเนี่ยสามารถทานได้
ค่ะ อย่าไปกิน เออ อืม
นะอาหารเสริมจำพวกคอลลาเจนจำพวกอะไรหลายๆอย่างมันสามารถทานได้ใช่มันช่วย
L-Carnitine อะไรพวกนี้
ให้สุขภาพเราดูดีขึ้นแต่คำว่ายาลดความอ้วนเนี่ยอย่าไปกินเด็ดขาดเพราะว่าคนที่เคยกินแล้วมีตายไปก็มีนะ
โยโย่
โยโย่แล้วอ้วนกว่าเก่าอีกเพราะฉะนั้น
อืม
คิดให้ดีนะก็ควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารเสริมมันจะช่วยเราได้
ใช่ค่ะ คือ ผลการวิจัยเนี่ยมีบอกมาแล้วพี่พศว่าถ้าเราควบคุมอาหารออกกำลังกายทานอาหารเสริมแบบนี้ค่ะช่วยให้เราผอมแบบยั่งยืน
ใช่ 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 ใช่
เผ็ดมันส์บันเทิง